แน่นอนกันเลยทีเดียวนะครับ รายการเกษตรบ้านทุ่งของเรายามเช้าๆเช่นนี้ เชื่อเหลือเกินว่าพี่น้องชาวเกษตรกรกำลังนั่งชมกันอยู่ทั่วประเทศไม่ต้องห่วงครับหนุ่มปัญญานั้นนะครับจะลงพื้นที่ไปทุกสถานที่บางท่านโทรศัพท์กันเข้ามานะครับบอกว่าเออมาดูสวนฉันหน่อยนะตอนนี้กำลังผลิตทางด้านอาชีพทางด้านการเกษตรอยู่แหมเห็นมาหลายรายการแล้วใช่ไหมล่ะตั้งแต่วันที่หนึ่งที่ต้นมาจนถึงวันนี้วันที่แปดเนี่ยแช่ <laughs> ไม่ต้องพูดถึงเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับในตอนนี้เราไปติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทางด้านการเกษตรว่าเขามีอะไรกันบ้างในช่วงของอัปเดตเกษตรนิวส์แจ้ว
อัปเดตเกษตรนิวสนับสนุนโดย ยาหม่องเขียวตราโพดาวบรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ข้อเข่าเส้นเอ็น ครีมมาร์กหน้ารังนกสวิปบิวโก ใช้มาร์กหน้าก่อนนอน และล้างออกตอนเช้า หน้าขาวเนียนเรียบ เครื่องดื่มคอมมานโด เรียกเมื่อไหร่ก็มา ยาบรรเทาริดสีดวงทวารหนัก บ้านหมอละอ่อง เป็นยาสมุนไพร ใช้บรรเทาอาการ
ความแห้งแล้งขยายวงกว้างส่งผลกระทบต่อการเกษตรเพิ่มขึ้น ขณะที่แหล่งน้ำตามธรรมชาติแห้งขอดในหลายจุด เกษตรกรต้องกลับไปปลูกพืชผักสวนครัวในบึงน้ำธรรมชาติ เพื่อปลูกผักได้ง่าย กลุ่มเกษตรกรในหลายพื้นที่ทางภาคเหนือตอนล่าง ต่างพากันออกไปปรับหน้าดินตามบึงธรรมชาติ ที่มีความแห้งแล้งและตื้นเขิน เพื่อปรับหน้าดินปลูกพืชผักสวนครัวระยะสั้น แทนการทำนา เนื่องจากช่วงนี้ไม่สามารถที่จะลงทุนทำนาได้ เนื่องจากไม่มีแหล่งน้ำ จึงอาศัยลงไปปรับหน้าดินปลูกพืชผักสวนครัวระยะสั้นที่ใช้น้ำน้อยแทน เช่น ปลูกกระเจี๊ยบ ผักคะน้า ผักกาดขาว กวางตุ้ง และข้าวโพด
ทำแค่เนี้ย
อืมทำไว้กินหรือว่าทำไว้ขายคะ
ทำกินไม่กินมั่งเลยก็ขาย
หลายๆคนลงไปปลูกในบึงกันนี่เพราะอะไรอะลุง
เพราะว่าข้างบนน้ำบาดาลมันก็ไม่ขึ้นฮะ
อ๋อคือเหมือนว่าสูบน้ำจากข้างบนไม่ขึ้น
ฮะ
ก็เลยหันไปสู่ไปทำในบึงกันเลย
ทำตัวเอาน้ำธรรมชาติ
อ๋อ
ทีนี้พอเสร็จแล้ว มันแรงนาก็ไม่ได้ทำกันปีนี้
ค่ะ
แห้งหมดบาดาลก็ไม่ขึ้น